อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการนำมาประกอบเป็นชุดปั๊มแบบพกพาก็จะมีดังนี้ครับ ปั๊ม DC สิบสอง โวลต์ แบตเตอรี่ สายยาง ยืดหด ข้องอ สามทาง พี วี ซี หนึ่งทับสอง ใช้ทั้งหมด หก ตัว สามตาสี่ทาง พี วี ซี หนึ่งทับสอง ใช้ทั้งหมด สี่ ชิ้น ข้องอ สี่สิบห้า องศา หนึ่งทับสอง ใช้ทั้งหมด สี่ ชิ้นเช่นกันครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นท่อลดขนาดเกลียวนอก ถ้าเรานะครับไม่ได้ใช้สายยางยืดหด และไม่ได้ทำการเชื่อมต่อแบบสลักล็อกนะครับ ต่อสายยางปกติก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวข้อต่อลดขนาดตัวนี้ ซึ่งปั๊มตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless Power ศูนย์จุดสอง เอช พี ครับ โมเดล คิว บี หกศูนย์ ส่งสูง สิบห้า เมตรครับ ใช้แรงดัน สิบสอง โวลต์ กระแส สิบสอง แอมป์ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น driver นะครับ ขับมอเตอร์ brushless เขาสามารถรับแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ครับ แต่ว่าตัวมอเตอร์ที่เขาออกแบบมานั่นคือมอเตอร์ brushless ของปั๊มตัวนี้ เป็นมอเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับแรงดัน สิบสอง โวลต์ครับ แต่แน่นอนว่าตัวปั๊มตัวนี้ที่ผมใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพราะว่าผมต้องการกำลังที่มากขึ้นครับ แล้วก็แรงดันของน้ำที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าใช้ยาวนานต่อเนื่อง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้งานได้ยาวนานมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าใช้ สิบสอง โวลต์ ก็คงจะใช้งานได้ยาวนานครับ เพราะว่าตัวปั๊มออกแบบมาสำหรับแรงดัน สิบสอง โวลต์ครับ ส่วนแบตเตอรี่นะผมใช้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ที่จริงอ่ะตัวปั๊มเนี่ยเป็นปั๊ม สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ครับ แต่ผมใช้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เพราะว่าผมทดลองแล้ว แล้วก็ทดลองใช้จนแบตหมดแล้ว เขาสามารถทำงานได้ มอเตอร์ไม่ร้อนมากเกินไปครับ อุปกรณ์นะครับที่จะนำมาติดตั้งใช้กับแบตเตอรี่นั่นก็คือกล่อง กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องหรือบล็อกที่กันน้ำได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อนะครับ ไปเชื่อมต่อเข้ากับตัว ปั๊มน้ำ ผมก็จะนำแบตเตอรี่ ลิเธียมชุดนี้นะครับ ติดตั้งลงไปในกล่องแบบนี้ แล้วก็เจาะสายไฟนะครับออกมาด้านนอก ตัวนี้ก็จะปิดไว้ แน่นอนว่าเป็นกล่องกันน้ำเวลาเราติดตั้งไปกับปั๊มนะครับและปั๊มเนี่ยเวลาทำงานทำงานกับน้ำอยู่ใกล้น้ำ ถ้าคุณใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ หรือลิเธียมฟอสเฟตถ้ามีวงจรมีอะไรนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้งใช้ในกล่องแบบนี้แต่ถ้าใครนะที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องติดตั้งไว้ในกล่องเพราะว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือแบตเตอรี่เจลแบตเตอรี่แห้งนะครับเขากันน้ำได้ ส่วนสายยางนะครับผมเลือกเป็นสายยางยืดเพราะว่าสามารถเก็บง่ายแล้วก็สายยางพับก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเขาเป็นสายยางอ่อนอยู่แล้วโดยสายยางตัวนี้นะครับเป็นสายยางที่ยาว เจ็ดจุดห้า เมตรถ้าเขายืดออกได้สุดเนี่ยจะยืดได้ถึง ยี่สิบสองจุดห้า เมตรตามที่ระบุไว้ในข้อมูลของสายยางยืดหดตัวนี้ครับ อุปกรณ์ที่มาด้วยก็จะมีเนี่ยฮะหัวฉีดหัวพ่น แล้วก็ สายยางซึ่งผมได้ทำการทดลองใช้งานไปแล้วนะครับถ้าปั๊มที่มีแรงดันต่ำและแรงดันประมาณสองบาร์ ถ้าจะยืดถึงยี่สิบสองเมตรนะครับผมว่าน่าจะ ต้องใช้กับน้ำที่มีแรงดัน สามถึงสี่ บาร์ขึ้นถึงจะสามารถยืดได้ขนาดนั้นแต่ถ้าใช้กับสองบาร์จะยืดได้ไม่มากครับยืดได้นิดเดียวจากการทดลองนะครับ เก็บง่ายนะครับแล้วก็ถ้าพับแบบนี้ก็ไม่เป็นไร อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปั๊มสายยางข้อต่ออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการประกอบเป็นปั๊มน้ำแบบพกพาผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาปิดแล้วก็ ข้อต่อตรงนะครับเกลียวนอก นำมาเจาะแล้วก็ติดตั้ง หัวพ่นทองเหลืองแบบนี้ลงไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งคุณจะต่อกับสายยางตรงๆก็ได้นะครับไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้แต่ก็ทำแบบนี้ก็ถอดเปลี่ยนหัวได้ง่ายครับ สับเปลี่ยนได้ง่าย เดี๋ยวมาทำการทดลองใช้กับสายยางยืดหดครับ กับหัวฉีดน้ำ ตัวนี้เป็นหัวที่สามารถปรับรูปแบบการพ่นน้ำได้นะครับ ก็มีหลายแบบมากครับ แบบละเอียดนะครับ แบบพุ่งตรง เนื่องจากใช้สายยางที่เป็นสายยางยืดหดนะครับ เวลาปิดหัวกะโหลกเราไม่ได้ขันยึดกับตัวสายยางไว้แบบนี้ครับ แรงดันย้อนกลับก็จะดันให้หัวกะโหลกตัวนี้เด้งออกนะครับ ก็ควรที่จะป้องกันนะฮะ หาอะไรมารัดให้หัวกะโหลกติดกับสายยางได้แน่นขึ้น เวลาปิดปั๊มน้ำหัวกะโหลกก็จะไม่หลุดออกนะครับ โอเคแบบนี้ครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้สายยางยืดหดนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใช้สายยางยืดหด เวลาสายยางหดนะฮะ แรงดันก็จะย้อนกลับนั่นเอง เดี๋ยวมาย้ายสถานที่กันครับ
ต่อไปผมจะมาทดลองใช้กับหัวพ่นน้ำทองเหลืองตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหัวพ่นน้ำทองเหลืองครับ พุ่งออกไปแรงมากครับ ประมาณเกือบสิบเมตรได้ครับ และนี่นะครับก็เป็นการทดลองนะครับ ใช้ปั๊มน้ำพกพา สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แรงน้ำที่ได้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ดูดีฮะ จากการทดลองใช้งานนะครับกับตัวปั๊มน้ำ DIY ตัวนี้นะครับเขาก็ใช้งานได้ดีนะครับ แรงดันน้ำนะครับที่ส่งออกไปก็ถือว่าไกลใช้ได้นะครับก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับซึ่งแรงดันน้ำจะอยู่ประมาณ สอง บาร์นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการ test และทดลองไปแล้วนะครับแรงดันน้ำตัวนี้นะครับก็เท่าๆกับปั๊มน้ำไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไปครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิป DIY ปั๊มน้ำแบบพกพาก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ